นี่คือเวรกรรม อะไรกันครับเนี่ย อุ้ยแป๊บนึงเจ้าแมวอ้วง พี่ต้าไม่มีดวงอ่ะทุกคนพี่ต้าเป็นคนสุดท้ายอีกแล้ว อีกแล้วเนื้อหนึ่งตลอดอะเราอะทั้งบางเราจะตายอีกรอบหนึ่งไหมเนี่ย นี่ไงเรากำลังหลบหนีจากน้องแอล คือนี่คือดินสอที่ยังไม่ได้เหลา โอ้ใช่ไหม อุ้ยน้องสเกลตายไปแล้วไปทางนี้ <laughs> น้องขอบคุณนะคะที่สละชีวิต เดี๋ยวพี่ต้าสละชีวิตบ้าง นี่ยังหล่อเลยเรา แฮ่แฮ่แฮ่ ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องริต้าคิทแคทวันนี้นะคะ map นี้เนี่ยตรงกับคอนเซปต์ช่องเรามากเลยนะคะ ชื่อ map ว่า Escape the Fat Cat ค่ะทุกคนก็คือวันนี้นะคะ เราจะมาหลบหนีจากเจ้าแมวอ้วงกันนะคะทุกคนคือ map นี้ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าพี่ริต้าไปเจอมาก็เลยอยากเล่นนะคะ ตรงนี้ก็มี เอฟ ซี อยู่นะคะ ซึ่ง map นี้มาเล่นได้แค่สิบคนนะคะ พี่ริต้าก็ต้องขอโทษคนที่กดจอยเข้ามาไม่ได้ด้วยนะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไว้ map หน้าเล่นด้วยกันนะ โอเคค่ะ เอฟ ซี ที่ตรงนี้มียืนอยู่นะคะ ก็มีน้อง น้อง น้องอะไรอ่ะ น้อง น้อง something น้องเวอร์นัส something นะคะทุกคน น้องสเกล น้องพรีม น้องไมค์นะคะ น้องพิมมี่พิงค์ น้องโทมัสนะคะ น้อง เอ่อ ตาต้า ชาชาคิดแคท น้องจอมมี่ จอมมี่นะคะ และน้องเทียนสกอร์ศูนย์ศูนย์เจ็ดสอง โอเค เพื่อให้เป็นการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่า ไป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 เราหนี เราหนี เอฟ ซี เอฟ ซี ตามมาสิ อ้าย นี่คือเวรกรรม อะไรกันครับเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะ เราไปได้แล้ว ไปไป นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงคะ หนีจากเจ้าแมวอ้วงนะคะ นี่ อ๋อ แล้วเราก็ห้ามเหยียบโดนใช่ไหม โอเค ไปไปไป อุ้ย แป๊บนึง เจ้าแมวอ้วง พี่ต้าไม่มีดวงอ่ะทุกคน พี่ต้าไม่มีดวงเลย พี่ต้าเป็นคนสุดท้ายอีกแล้ว นี่ไง เราไม่ได้ checkpoint ทุกคนกลับมาไกด์ให้พี่ลิต้าก่อนมาทางไหน โอเคไป ชีวิตนี้อยู่ได้ด้วย เอฟ ซี จริงๆ ไป อย่าลืม checkpoint กันด้วยนะคะทุกคน อ้ออีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ย ทุกคนพี่ลิต้าแค่แตะแค่ปลายเล็บเอง ว้าอุ้ย น้องน้องน้องโดนหั่นกันเหรอ ฉันต้องรีบไป ไปไหนอะไปไม่ได้อะเอ้า จะไปยังไงอะ อ๋อ นี่ไงเราไปแล้วทุกคน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ตอนนี้เรามาอยู่ใน น่าจะอยู่ในปากแมวเหรอ หรืออยู่ในท้องแมวเนี่ยทุกคน something นะ ไปไปไปอันนี้คือ checkpoint แล้ว ไปไปไปแล้วนี่คือ เออลงมาในไหนเนี่ย มีกระดูกด้วยค่ะ และนี่คืออะไรอ่ะ เหมือนขวดซอส something นะคะ <laughs> โอเค นี่แล้วเราก็ checkpoint แล้ว แล้วก็เดินกระดานหมากหมากฮอตเหรอ คืออะไรก็ไม่รู้อะเนาะ เหมือนเราอยู่ในท้องมันเลยอะทุกคน เหมือนเราโดน โดนแมวกลืนกินไงริต้าว่า และนี่คือคุกกี้เหรอ น่ากินจัง <laughs> เดี๋ยวนะ และนี่คือเรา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 ต้องไป อ๋อ นี่เหรอ ปีนขึ้นไปเหรอ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อย่างนี้นี่เองทุกคน กระโดดไต่ๆขึ้นไปนะคะ โอเคเลย ตอนนี้พี่ริต้ายืนหนึ่งนะคะ ริต้าโนหนึ่ง โนหนึ่งตลอดอะเราอะทั้งบาง ตรงนี้เหมือนแบบกาวดักหนูเลยทุกคน ห้ามเหยียบนะคะ ตอนนี้เรากำลังไป อ้าว ตอนนี้เรากำลังไปอีกที่หนึ่งแล้ว แต่เมื่อกี้เราอยู่ดีๆเราก็ตายยังไม่ได้ทำเลยทุกคน ไม่เป็นไรนะคะ ไปไป เราจะตายอีกรอบหนึ่งไหมเนี่ย ไม่ตายแล้วนะคะ เมื่อกี้เหมือนมันบักโอ้ยนี่ไงน้องแมวเฮ้ยน้องแมวอะไรเรามาหลบหนี เราจะมาน้องมานอนไม่ได้ นี่ไงเรากำลังหลบหนีจากน้องแมว นี่ไงเรากำลังหลบหนีจากน้องแมวนะคะ แต่ว่าเราห้ามโดนนะ เราจะไปยังไงห้ามโดนเนี่ย น้องสเกลไปก่อนเลย เฮ้ย นี่ไงน้องสเกลเขาไม่โดน ไม่เอาพี่ลิต้าตัวสูง นี่ไงไปได้ เออ ตัวสูงก็ไปได้ ไม่ตอนแรกเราชนอะ ไปไปไป อันนี้ก็ เอา อ๋อ อันนี้ก็กระโดดนะคะ ห้ามเหยียบนะคะ โอเค checkpoint นะคะ ทุกคนสำคัญคือห้ามลืม checkpoint นะ อันนี้คือ คือ โอ้ ไป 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 ไต่บันไดขึ้นไป อันนี้คือทิชชู่นะคะ ทุกคน เหมือนอยู่ในห้องส้วมเลยอะ แล้วก็มีเป็ดด้วย เป็ดกับแมว สัมพันธ์อะไรกันเนี่ยทุกคน ไม่มีความแกะเชื่อมโยงใดๆ โอ้ย อันนี้ปลั๊ก ถ้าเกิดเหยียบจะเป็นอะไรไหมอะ ไฟจะดูดไหม นี่เรามาอีกที่หนึ่งแล้วค่ะ checkpoint แล้ว มีตะปู มีน็อตนะคะ โอเค ไปไปไป เรายังไม่ตายค่ะ เปล่าค่ะ เราตายไปหลายรอบแล้วแหละ เอ่อ อันนี้คืออะไรอ่ะทุกคน มันคือถ่านเหรอ มันเหมือนถ่านเลยอ่ะ พวกถ่านรีโมทอะไรเงี้ย น่าจะใช่นะคะ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปนะคะทุกคน ตรงนี้คือ คืออะไรอ่ะ เราเจอแมวอีกแล้วทุกคน นี่เราจะหลบหนีมันหรือว่าเราจะเข้าหามันกันแน่เนี่ย น่ากลัวมากเลย อุ้ยน้องจอมมี่ จอมมี่แต่งตัวสวยมากเลยนะคะ โอเค อันนี้คือ อันคือต้องไปทางไหน คือนี่คือดินสอที่ยังไม่ได้เหลา โอ้ ใช่ไหม ต้องใช้แล้วแหละ มันเหมือนดินสอที่ยังไม่ได้เหลาเลยนะคะ โอเค อันนี้คือดัมเบล โอ้โหทำไมมันมันแหลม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 มันไม่ใช่ดัมเบลแล้วแหละ ไม่ใช่ดัมเบลแล้วทุกคน มันแหลมขนาดนี้มันคือ something นะคะ เอ่อ และอันนี้คืออะไรอะเครื่องดูดฝุ่นเหรอ อ๋อ นั่นไง จอยเกมเพย์นะคะ ไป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  อย่าลืม checkpoint คนแล้วก็อันนี้คือฟาแตน ฟาแตนนะคะน้ำอารมณ์ค่ะน้ำอารมณ์อุ้ยมีมดด้วยทุกคนระวังมดกัดนะเราต้องเดินไปไอ้ระวังมดโอ้โหเราห้ามโอ้ยเดี๋ยวโดนมดกัดเจ็บเนาะ อันนี้คือลงมาแล้วก็ไปทางไหนน่าจะทางนี้นะคะเราน่าจะใกล้หลบหนีได้แล้วไหม ต้องน่าจะใกล้แล้วแหละ น้องจอมมี่นำ อันนี้คือเลือกประตูแน่เลย อ่ะเลือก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 อุ้ยน้องสเกลตายไปว่าไปทางนี้ <laughs> น้องขอบคุณนะคะที่สละชีวิตเดี๋ยวพี่ต้าสละชีวิตบ้าง นี่ยังหล่อเลยเราไปได้ทีละคนหรือเปล่า นี่ไงไปได้แล้ว เราหลบหนีออกมาได้แล้วหรือเปล่ายังไม่หมดอีกเหรอ อ้ายโว้ยจะโดนรถชนนะโอเค checkpoint ค่ะ checkpoint ยังหลบหนีไม่ได้ทุกคนแต่ว่า map สวยมากเลยนะ โอ้ย เราจะหลบหนีออกไปได้ไหมอะตรงนี้มีน้ำ โอ้ยทุกคนน้ำท่วมค่ะน้ำท่วมถนน นี่ไงชนะแล้ว you won ค่ะทุกคนเขาบอกพวกเราอ่ะ won มากเลยนะเปล่าค่ะคือเราชนะแล้วนะคะโอ้ย map จบเร็วมากเลยทุกคนทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเลยนะคะแต่คือสนุกนะคะทุกคนก็ map สวยดีนะคะตรงนี้ก็มี escape the teacher escape the animal ด้วยไว้เดี๋ยววันหลังเรามาเล่นเนาะ เย้ เราขอป่วน เอฟ ซี นิดนึงดีกว่าแฮ่แฮ่ มีอะไรให้ป่วนเดี๋ยวดูก่อนทุกคนเรามากระโดดเล่นกันเถอะ ประตูและหน้าต่างเปิดเต็มบ้าน <laughs> อุ้ยเราสามารถเข้าบ้านได้ไหมนี่ไงเนี่ย พาชม map ไปพังๆเลยทุกคนเฮ้ยเห็นไหมว่า map สวยมากเลยเฮ้ยทุกคนเราอยากเดี๋ยวเราจะพาไปชม map ตรงนั้น เราจะออกนอกโลกนะคะ เพื่อพาทุกคนไปชม map ตรงนั้นกัน ที่ที่เราจากมานะคะเราจะกลับไปหานางแมวอ้วน ตัวนั้นเหมือนเดิม ที่เราเพิ่งหนีออกมาได้โอ้ย เอฟ ซี ก็ตามพี่ลิต้ามาโอ้โหแตกลังแตกลัง เอฟ ซี แตกรังจริงๆอะทุกคนดูสิ เออ ไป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  น้องๆอยากตามมาด้วยแล้วเราจะไปยังไงอะนี่ไง แต่ว่าเราไปตรงนั้นไม่ได้ค่ะมันมันอยู่เขตห่วงห้ามอะมันอยู่ข้างนอกนะโอเคไม่เป็นไรเราปิดจบแมปตรงนี้กันเลยแล้วกันโอ้ มันตัวพี่ริต้าเป็นสีนี้อะริต้าเพิ่งสังเกตเป็นสีนี้ตั้งแต่แรกหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้นะคะโอเคค่ะทุกคนก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะแมปนี้ก็สนุกมากเลยทุกคนเข้ามาเล่นกันได้นะคะแมปเขาคนเล่นน้อยมากเลยอยากให้เข้ามาเล่นกันเยอะๆเพราะว่าแมปดีจริงๆนะคะชื่อแมปว่า Escape the Fat Cat นะคะทุกคนก็มาเล่นกันได้นะคะหลบหนีจากน้องแมวอ้วนนะริต้าฝากเพจเอ่อ Facebook พี่ริต้าด้วยนะคะริต้าคิทแคทนะแล้วก็ฝาก ไอ จี พี่ริต้าด้วยนะคะริต้า underscore คิทแคทนะคะเพื่อที่จะติดตามข่าวสารนะคะใน story พี่ริต้านะคะว่าพี่ริต้าเล่นกี่โมงเล่นแบบไหนนะคะส่วนเพจ Facebook เนี่ยพี่ริต้าเนี่ยจะถ่ายรูปที่เล่นกับ เอฟ ซี นะคะไว้ในเพจ Facebook นะก็ไปดูกันได้นะคะก็สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย <laughs>